พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับและตรงนี้ครับเสียงด้านซ้ายมือว่าไง
พร้อมหรือยังครับ
ขวามือว่าไง ด้านหน้าว่าไง หน้าด้านว่าไง
อ้าวตรงนี้ก็ยังดี
เอาละอย่างนี้เลย
เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนำพาพี่รักแฟนเพลงพบกับน้องหลี่ถังไมค์ทองคำเชิญครับ
สวัสดีครับหลี่ถังไมค์ทองคำครับ สวัสดี พี่เบิร์ดด้วยครับ ครับผมฟังซิงเกิลแรกของหลี่ถังนะครับผม คนบ่ใช่หายใจก็ผิดครับ เจ้าตั้งข้อหา ว่าอ้ายหน้าตาบ้านนอก เฮ็ดอีหยังก็บอกว่าบ่ เหมาะสมสักอย่าง เทคแค่ก็ว่าวุ่นวาย อยู่ไกลก็ว่าทิ้งทาง บ่ถือใจเจ้าจักอย่างแค่นอกอาย บ่เข้าใจ บ่ฮู้เงื่อนไข ข้อใดเปลี่ยนใจของเจ้า แต่หัวบอกคือเก่า เหมือนคราวคบกันใหม่ๆจุดเปลี่ยนถ้าหากให้เดา เกิดตอนที่เขามาไกล ข้อดีเขามีมากมายความใช่เลยโดนยา มี บ่มีบอกดี เลยติอายมันของเก่า บ่มีมองเอาเลยบอกผู้ชายคนนี้ คนบ่ใช่หายใจยังผิด คือชีวิตของอายอีหลี อายหูตัวดี พรุ่งนี้คงเป็นแฟนเก่า ได้อยู่ข้างเขา บ่เหงา อยู่กับอาย เจิมชีวิตใหม่ๆบ่เซ็งคือตอนเป็นเรา คนใหม่มาใกล้ทุกวัน ก็ยิ่งรำคาญคนเก่าแค่ลมหายใจเบาๆยังบอกรบกวนเลย ขอฝากไว้ด้วยครับกับซิงเกิลของหลี่ถังนะครับ คนบ่ใช่หายใจก็ผิดครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้อยู่ข้างเขา บ่เหงาคืออยู่กับอาย เจอชีวิตใหม่ๆบ่เซ็งคือตอนเป็นเรา คนใหม่มาใกล้ทุกวัน ก็ยิ่งรำคาญคนเก่า อายยืนหายใจเบาๆยังบอกรบกวนเหลือที บอกกัน ดีๆก็ได้ ถ้าเจ้า หมดทาง เสียงเพลงครับ
จบปรบมือสักครั้งครับผมสุดยอดมากครับผมนี่
สุดยอด
เธอสองคนจะค้างกันอยู่ทำไมเนี่ย
เขา อึ้งในความหล่อของน้องหลีถัง
อ๋อครับผมอ๋อคุณหลีถังนี่คุณหลีถังก็แต่งตัวอย่างนี้ผมชอบมากนะเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
นะครับ
ชื่อก็เหมือนหนังจีนอยู่ด้วย
ใช่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้หลีถังเนี่ยถามก่อนว่าวันนี้นำอะไรมาฝากแฟนเพลงบ้าง
อะไร
อ๋อวันนี้ก็ นำบทเพลงที่อยู่ในอัลบั้มของหลี่ถังนะครับผมรวมถึงอัลบั้มไมค์ทองคำด้วยนะครับผม
อ๋อครับผม
ซึ่งเป็นซิงเกิล ใหม่แล้วก็ซิงเกิลแรกของหลี่ถังด้วยนะครับผม
ซิงเกิล โอ้โหสุดยอดมากนะฮะเมื่อคืนเราเจอกับ
ตูหลู
ตูหลู
เนี่ยก็เป็นอีสาน
เมื่อวานนี้จะเป็นครับน้องตูรูเนาะ
ได้แปลเป็นอีสานแล้ววันนี้แปลภาษาจีนทำไมถึงชื่อหลีถัง
หลีถัง
ครับบางคนอาจจะงงว่าหลี่ถังมาจากไหนนะครับผมชื่อของหลี่ถังนี่ก็มาจากละครเรื่องเหี่ยวสลาลม
ครับ
ในสมัยนั้นแม่หลี่ถังตั้งให้ครับผม
โอ้
ดูละครเรื่องเหี่ยวสลาลมพระเอกชื่อหลี่ถังครับ
จริงเปล่าพอแม่คุณกับพ่อคุณดูละครปุ๊บเฮ้ยเราดับไฟกันเถอะ
ครับ
ใช่
เพื่อผลิตหลีถังออกมา
ดีนะไม่เกิดช่วงนี้ถ้าเกิดช่วงนี้แก้วหน้าหมากำลังดังเลย
ว้าย
โอ้
โอ้สุดยอดมากเลยชอบมากนะฮะชอบมาก
ครับผม ถ้าเกิดยุคสมัยนี้อาจจะชื่อณเดชน์ก็ได้
โอ้
โอ้โห
ย
เอาแล้ว
ครับผม
มีหนาวเลยพี่เบิร์ดอะ
ครับผมจ้ะ วันนี้สุดยอดมากเอาเลยครับให้ฝากอะไรหลายๆอย่างได้เลยความรู้สึกนะฮะดีใจไหม
ครับผมก็ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสเป็นครั้งแรกครับที่
ครับผม
ดีถังได้มาภูเก็ตนะครับผมก็
ครับผมครับผม
ดีใจร้ายนะครับผม มีคนอีสานมาเนาะครับพี่บอครับ โอ้นะครับผม
นี่นะฮะนะฮะ
นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่น้ำเด้อครับ
โอ้โห
พี่น้องคนอีสานบ้านเฮานะครับผมที่มาอาศัยอยู่
ครับ
ปักใต้เนาะนะครับผม
มาทำมาหากิน
มาทำงานมาประกอบอาชีพนะครับ
บางคนก็มีผัวมีเมียที่นี่นะครับก็อยู่กันไปนะครับ
นะครับผม แล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับผมจังหวัดภูเก็ตได้
ครับ
น่าใช่ฮะ
ฟังนะครับผมปกติก็ติดตามชมอยู่ในทีวีเนาะนะครับผมวันนี้ก็เจอตัวเป็นๆรอบ่ครับรอบ่
ใช่ผมที่เขา หล่อไหมฮะเจอตัวเป็นๆแล้วสามารถขูดขอหวยได้นะครับผมนะ
ครับผม
ครับนะครับผม
วันนี้ก็ศิลปินหลายท่านนะครับมีสองท่านมีคุณลำยองนะครับแล้วก็มี
ครับผม กดไลค์ด้วยสายตานะครับ ร้องได้ไหมครับ ช่วยดีถังร้องหน่อยเด้อครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับจากคนพี่คนสวยนะครับ ผู้บ่าวทั้งซอยเขารอคอยเมื่อน้องเดินผ่านหนึ่งเสี้ยวนาทีต่อวันเขาก็ลืมกันสู่งานโบราณ อายละผู้หนึ่ง ที่แอบซึ้งเจ้าแทบเป็นบ้า เก็บภาพด้วยกล้องสายตา จนแทบเต็มกาหัวใจ บอกกล้าขอเบอร์กลัวเธอมีภัยจองก่อนอยากได้รูปที่หัวนอนกล้องดิจิตอลก็บ่มีใช้ มีแค่มือถือรุ่นจุดทูปถ่ายรูปบ่ได้ เฟซบุ๊กเฟซไทม์สกาย มือถืออายบ่มีปัญญา ขอร้องน้องลาช่วยหันมาสบตากับอาย ให้สิทธิ์หัวใจ กดไลค์ให้ทางสายตา น้องคือคนใช่ แต่เป็นคนของใครหนอ ลา ถ้าอายบอกฮักแก้วตา สิกดไลค์ให้อายได้ บอก ผู้บ่าวเบอร์ซอยเขารอคอยเมื่อน้องมีใจ แต่อายบอกกล้าฝันใจขอแค่อาศัยเบิ่งเจ้าลืมพอ สิรอกดไลค์ส่งแรงใจให้เธอนอกจอ แค่หันมองกันก็ พอสิกดไลค์รอ ยามเธอท้อ ต่อใจ ขอบคุณมากๆนะครับคุณพี่นะครับผมสำหรับเงินรางวัลน้ำใจให้หลี่ถังนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหลี่ถังนะครับ กดไลค์ด้วยสายตานะครับผม ขอร้องน้องลาช่วยหันมาสบตากับอาย ให้สิทธิ์หัวใจ กดไลค์ทางสายตา น้องคือคนใช่ แต่เป็นคนของใครหนอ ลา ถ้าอายบอกฮักแก้วตา สิกดไลค์ให้อายได้ บอก ผู้บ่าวเบอร์สองเขารอคอยเมื่อน้องมีใจ แต่อายบอกกล้าฝันไกลขอแค่อาศัยเบิ่งเจ้าลืมท้อขอบคุณครับ ที่รอกดไลค์ส่งแรงใจให้เธอนอกจอแค่หันมองกันก็พอ สิกดไลค์รอ ยามเธอท้อ ใจ ขอบคุณครับผม
โอ้โห โอ้
มวนบ่ครับ ตบมือไปด้วยนะครับ อย่าเพิ่งรับเด้ออย่าเพิ่งรับนะครับ สนุกไปด้วยกันนะครับ ตื่นเช้าเพื่อเอาน้ำเราล้างหน้า เมาดีกว่าไม่อยากเป็นฟ้าสาว เชื่อน้องที่ต้องนองน้ำตา ลงสุราเมาแทบเดินผิดทางเชื่อปากปวดใจไม่ปวดหรอกนะเชื่อปากบางบางสิทำให้พี่ช้ำใจ ปวดเราที่มันไม่ขาวเหมือนน้ำ ยังสวยกว่าใบหน้าผู้หญิงหลายใจ ตัวน้องถึงจะมองโซฟา ด้วยมารยาเลื่อนเหมือนปลาไหล ช้ำในอกดังที่ดีตกบันไดเพราะไปเชื่อใจผู้หญิงที่มีหลายชาติ หัวใจน้องหากเอาดองแกล้มเรา ก็คงเหม็นคาวเพราะน้องไม่คงใจให้ ความรักน้องเอ่ยปากบอกพี่ เหมือนควันบุหรี่พ่นแล้วจางหาย เชื่อน้องพี่ต้องงมงาย อกลูกผู้ชายมากลายเป็นคนที่เมา ตื่นเช้าพี่นั่งดื่มเหล้าเผากลุ่ม ความเป็นหนุ่มเอาทิ้งไปในน้ำเหล้า เมาแล้วนอนกอดแก้วกอดขวดเลิกเจ็บปวดไม่รักแล้วเรื่องสาว ใครจะด่าหรือใครจะว่าขี้เมา ภูมิใจตัวเรายังดีกว่าสาวหลาย ใจ เมาหรือยังครับเมาหรือยัง ถ้ายังไม่เมาขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ไปทำกันเด้อ หัวใจน้องหากเอาดองแกล้มเรา ก็คงเป็นของถ้าน้องเป็นคนใจง่าย ความรักน้องที่ปากบอกพี่เหมือนควันบุหรี่พ่นแล้วจางหาย เชื่อน้องพี่ต้องงมงายครับผมเอาลูกผู้ชายมากลายเป็นคนที่เมา ตื่นเช้าพี่นั่งดื่มเหล้าเผากลม ความเป็นหนุ่มเอาทิ้งไปในน้ำเหล้า เมาแล้วนอนกอดแก้วกอดขวดเลิกเจ็บปวดไม่รักแล้วเรื่องสาวใครจะด่าหรือใครจะว่าขี้เมา ภูมิใจตัวเรายังดีกว่าสาวหลายใจ ดื่มเหล้าพอคุ้มนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวส่งต่อในผลงานเพลงต่อไปนะครับผม ลุกขึ้นมาฟอดมายาวน้ำกันเด้อครับผมกับผลงานเพลงที่ครับบุญบั้งไฟครับ ฟ้อนเป็นบ่ครับฟ้อนเป็นบ่ ฟ้อนไปน้ำกันเด้อ ผลงานเพลงของน้องตูลูนะครับผมจากแชมป์ ชิงช้าแสดงทองคำที่2นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ วาเลนไทน์ไม่ค่อยเท่าไร แต่บุญบั้งไฟนะถึงได้ถึงกัน ตอนจุดบั้งไฟขึ้นสวรรค์เอามาเซิร์ฟกันก็ตึง ตึงตึง ใกล้จะถึงหน้าหนาว ดินโน รอคอยใคร สาวเจ้ามาคอยใครที่บุญบังไฟและอยากไปสบตา บังไฟเป็นหมื่นเป็นแสนมันคงอัดแน่นบนหัวใจข้า อาจอยากปล่อยขึ้นเวหาให้เป็นฝนหล่นมาเทวดาช่วยที ไม่ชอบคนหญิงแต่ชอบคนยโส ตั้งไปโชว์แม้มันจะโกจริงจริง ขบวนนางฟ้าจะรับแขนอ่อนเพลิดพริ้งจำบ่ได้จริงๆคนในนอสาวบ้านนา เอาเสริมมาด้วยกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับผลงานเพลงบุญบั้งไฟนะครับ ลูกคุณว่าฟอนน้ำกันเด้อ ใกล้จะถึงหน้าหนาว ดินโน รอคอยใคร สาวเจ้ามาคอยใครที่บุญบังไฟและอยากไปสบตา บังไฟเป็นหมื่นเป็นแสนมันคงอัดแน่นบนหัวใจข้า อาจอย่าปล่อยขึ้นเวหาเปลี่ยนเป็นฝนหล่นมาเทวดาช่วย ที ไม่ชอบคนหญิงแต่ชอบคนยโส ตั้งไปโชว์แม้มันจะโกจริงจริง ขบวนนางฟ้าจะรับแขนอ่อนเพลิดพริ้งจำบ่ได้จริงๆคนไหนนอสาวบ้านนา วาเลนไทน์ไม่ค่อยเท่าไรขอบคุณครับแต่บุญบังไฟนะถึงได้ถึงกันขอบคุณครับตอนจุดบังไฟขึ้นสวรรค์ ของบังเสริม โอ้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  ขอบคุณครับ มวนบ่ครับมวนบ่ นะครับผม <laughs> จังหวะเซิงๆสนุกสนุกนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณคุณพี่นะครับ <laughs> อ่ะเราช่วยกันนะครับ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทั้งมีแต่ขี่ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายตา สิบสิอ้างหรือเศร้าสิอ้างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบ่สิว่าเฮาไปกันบ่ได้ พร้อมกันครับ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี ค่า ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับผมขอบคุณครับ น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าสิห่างสิเพสเลเตดอกอีไรกินหอมเฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมคือต้องยอมรับความเป็นจริง ให้สาเด้อให้ตายเมื่อนี้ให้คนที่ลืมสัญญา โอ้ยได้ครับ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี แค่ เฮา เพลงนี้ครับมอบให้กับคนที่กำลังอกหักนะครับ ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับผม ทวงสัญญา ของข้าจนจอ ไปไม่จอยว่าหวนคืนมา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแท้กันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี แท้ ขอบคุณนะครับใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน โอ้ ใส่ว่า สิบ่ทิม กัน
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
สุดยอดนะครับ
ใส่ว่า
จะไม่ทิ้งกัน
ถูกก็เมื่อคืนแปลความหมายไปแล้วไม่ใช่แทง
ใช่ทิมกับ
เมื่อคืน
ทิ้งกับทิมคนละอย่าง
คุณพันบอกไว้แล้วคุณพัน
ทิม